ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยเชื้อสายยุโรปทุกคนนะครับ
วันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกม
วันนี้ผมก็จะ มา ดูการตั้งค่าลากหัว 2020 นะครับ สูตรนี้ลากหัวติด 90% นะผมรับรองได้ อ่ะ นี่ปรับตามผมทุกอย่างขั้นสูงกราฟิก ผมเครื่องใครไม่แรงไม่ต้องปรับนะ เครื่องใครแบบ ไม่ค่อยแรงมากก็ปรับมาตรฐาน แต่คือผมเอาขั้นสูงไปเลยนะ ตอบสนองนี่ ผมใช้หัวเว่ยนะครับผมเว่ย Y7 Pro ปรับตามนี้เลยนะครับ ลากหัวทุกเม็ดทุกเม็ดเน้นๆ ไม่เชื่อเล่นให้ดูเลยนะส่วนพีไต อ่ะมาดูกันลากหัวนะครับ จับคู่นานมากเลยจ้า จึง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  นั่นหรือเปล่า นั่นนี่วันนี้ขอไม่เปิดหน้านะ พอดีว่าหน้าไม่หล่อครับน้องๆ โอ้โห ดังนะดังนะ ขอปิดเสียงก่อนเดี๋ยวมันเข้าเวลาลงคลิปลง YouTube เสียงมันจะดังนะครับทุกคน ผมเรียกสกากับลูกซองนะ เล่นให้ดูว่ามันเข้าหัวจริงไม่จริง เอา ของครบแล้วทุกคน ผมก็ยังไม่ค่อยเก่งอยากนั่งยิงหัวอะไรแต่ผมก็อยากสอนทำให้เป็น ไม่รู้ทำตามทุกคนเลยนะ เขาบอกว่าให้กดสโคปนั่งยิงผมไม่ค่อยทำเป็น เขาบอกว่าเหนือหัวผมก็กดสโคปกดยิง ทำตามนี้ก็ได้เผื่อมันถูกนะครับทุกคน ลองไปใช้ได้นะครับสูตรนี้ ก็จะมายิงหัวให้ดูนะครับทุกคน ฮีฮี แต่ตอนนี้ผมต้องหาคนให้ทุกคนก่อนนะ ทุกคนเกิดผมเจอคนแล้ว นี่ไงทุกเข้าหัวหนึ่งเลยนะ สูตรนี้มันดีจริงครับน้องๆเอาไปใช้ได้นะครับ <laughs> อย่าด่าผมถ้ามันไม่ติดทุกคนนะ มันอยู่ที่การฝึกฝนแล้วก็การซ้อมด้วยนะ ตอนเนี้ยมือเนี่ยไม่มีคนเลย เนี่ยดูดิทุกคนคนไม่มีเลย คนอยู่ไหนไม่รู้ โอ้ what the fuck อยู่ไหนเนี่ยผมไม่เห็นอ๋อข้างบน ขอพันยาแป๊บนะคน วิชาพรางตัวของท่านวูคองนะ ผมจะโอไม่ว่ามูชินเตอร์โอ้เชิด ผมโดนเขายิงนะครับน้องๆ ผมจะไปแก้แค้นมัน ขึ้นไปแล้วเสียเปรียบมากผมเลยยิงแม่ง นี่ โอ้ยโอ้โหโดนตุ๋ยครับ โดนตุ๋ยอ่ะโดนตุ๋ยหัวครับโดนหัว โอ้ยมีตัวนะ เจ็บอ่ะ โอ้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  เอาหัวไม่ดี เกมเกมนะ แตก สูตรนี้ผมบอกแล้วมันติดจริงทุกคนแต่ต้องเล่นจริงๆให้มันชิน นี่ก็ติดหัวหนึ่งตัวนะติดหัวหนึ่งสูตรนี้ติดจริง ตั้งค่าตามผมทุกคน แต่มันก็ติดบางตัวนะ ตาย ผมไม่ติดหัวหรอกให้คนดู คนผมโดนตุ๋ยอะ แตกหนึ่งนะบอกแล้วติดหัวจริงทุกคน ลองไปตั้งตามผมมันเผื่อเวลาเล่นแรงอะ จะได้ขึ้นแรงๆ ตายแน่เลย ไปแล้ว วัดปะล่ะ มาดีครับสู้ผมไม่ได้หรอกไอ้พวกเนี้ย เด็กข้างไข่นั่นแหละ อีกตัวเดียวผมไปแล้ว ให้ดูคร่าวๆไม่ต้อง ให้คนแบบเล่น ลากไม่ขึ้น ทำไมมันลากไม่ขึ้นฮะถามจริง นี่ลากคนเดียวจบแล้ว บอกแล้วมันดีจริงสุดนี้ตายก่อนเลย ลูกซองยาวน้องๆ นี่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหติด อีกตัวเดียวผมจะไปแล้วนั้นทุกคนให้คนไปฝึกซ้อมแล้วมาคอมเมนต์ฝากผมทุกคนเล่นเก่งนะ เอาทุกคน เกิน คนทำคลิปอยู่เพื่อนอย่าเพิ่งกวนดิ มายิงจบผมไปแล้ว ผมจะไม่ขายนะ เอ้า หาย What the ตืด ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคน ไปละ บ๊ายบาย